สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2564 นะคะ ภาพรวมของ SET Index วันนี้เนี่ยเรามองว่ายังคงผันผวนอยู่ในกรอบที่อิงทางลงเป็นหลักนะคะ ก็มองข่าวบวกอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าแข็งแกร่งมากนักในช่วงนี้นะคะ ในทางกลับกันเนี่ยข่าวลบก็ค่อนข้างเข้ามามีต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าการปรับตัวลงของ SET Index ในวันนี้เนี่ยน่าจะยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ วันนี้เราให้แนวรับที่ 1,510 จุดนะคะ แนวต้าน 1,530 นะคะ ที่มองค่อนข้างจำกัดเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเมื่อวันศุกร์เนี่ยตลาดก็มีการย่อตัวตอบรับข่าวในเชิงลบล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหลักๆก็เป็นเรื่องของปัจจัยภายในประเทศของเรานะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย SET Index ก็ถือว่า 4 วันทำการที่ผ่านมาลบไปกว่า 30 จุดนะคะ ประเด็นสำคัญที่กดดันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศนะคะ ที่ก็ล่าสุดตอนนี้ก็อยู่ที่แถวๆ 18,000 รายต่อวันสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยทางสบคมีการ ประกาศเรื่องของการล็อกดาวน์เพิ่มเติมนะคะ จาก 13 จังหวัดเป็น 29 จังหวัดนะคะ แล้วก็ขยายระยะเวลาการล็อกดาวน์ด้วยนะคะ เป็น 14 วันก่อนนะคะ แต่ว่า เขาก็จะประเมินสถานการณ์ในวันที่ 18 สิงหาคมนี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะต่ออายุหรือว่าขยายระยะเวลาการล็อกดาวน์เพิ่มเติมไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็คือเป็น 30 วันเลย ก็เป็นการสะท้อนภาพของตัวสถานการณ์โควิด -19 ภายในประเทศที่อาจจะยังไม่ดีมากนักนะคะ ส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นกิจการกิจกรรมที่เปิดให้ดำเนินการมากขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ที่ประกาศออกมาพร้อมกันก็คือมีเรื่องของร้านอาหารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ จะเปิดให้ ดำเนินการเฉพาะในส่วนของ Delivery ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของการทานภายในร้านยังคงจำกัดไม่ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็มองว่าเป็นการปรับตัวมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่ดูว่ามีความยังมีการ ล็อกดาวน์ต่างๆเนี่ยทำให้คนอยู่บ้านมากขึ้นนะคะ การสั่งอาหาร Delivery เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ก็เลยมีการปรับตัวมาตรการให้สอดคล้องกับการดำเนินการหรือว่าการใช้ชีวิตของประชาชนให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยในเชิงบวกเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ ตัวการเร่งจัดหาวัคซีนแล้วก็การฉีดนะคะ รัฐบาลตั้งเป้าในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยต้องฉีดให้ได้ 300,000 โดสต่อวันนะคะ ตรงนี้ต้องรอดูนะคะ เรื่องของการเข้ามาความต่อเนื่องของตัววัคซีนนะคะ แล้วก็การเร่งฉีดนะคะ ซึ่งจะมีผลในระยะต่อไปนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ในแต่ละวันที่มีผู้ติดเชื้อที่เร่งตัวขึ้นรวมไปถึงยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงกดดันที่ค่อนข้างมากต่อภาพรวมหรือว่า sentiment ในด้านการลงทุนนะคะ ถึงแม้ว่าตัว SET Index ย่อตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เราก็ยังมองว่าแนวรับแรกแถวๆ 1,500 จุดเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะลงไปทดสอบ แต่ว่ายังต้องไปวัด วัดใจกันตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะยืนอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ยการดีดตัวระหว่างวันด้วยอานิสงส์ของปัจจัยอื่นๆแวดล้อมที่เข้ามานะคะในระหว่างทางเราคิดว่า upside ของตลาดน่าจะยังคงจำกัดเพราะว่าผลพวงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศของเราณตอนนี้เนี่ยน่าจะส่งผลกดดันต่อภาพรวมเศรษฐกิจนะคะการปรับประมาณการ GDP รวมไปถึงประมาณการตัว earnings ของบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ ดูแย่ลงกว่าที่เคยคาดการณ์กันเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูปัจจัยในเชิงบวกจริงๆแล้วดูไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของปัจจัยจากข้างนอกเนี่ยดูมีความเป็นบวกมากกว่านะคะอย่างตัวสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยถึงแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยจะเร่งตัวขึ้นนะคะในรอบ10วันทำการที่ผ่านมายอดผู้ติดเชื้อเร่งขึ้นเท่าตัวนะคะแต่ว่ายังมีความสวิงอยู่พอสมควรแล้วก็การประเมินของดร.แอนโทนี ฟาวซีเนี่ยก็ยังมองว่าการฉีดวัคซีนในปริมาณที่ค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมาของสหรัฐเนี่ยน่าจะเพียงพอต่อการที่จะทำให้ มีการหลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ได้นะคะก็คือโดยรวมแล้วเขายังมองว่าการแพร่ระบาดในรอบนี้เนี่ยยังไม่น่ารุนแรงเท่ากับรอบของปีก่อนนะคะซึ่งไปเปรียบเทียบตัวเลขแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ห่างกันอยู่ประมาณ 3-4 เท่านะคะเพราะว่าตอนนี้ที่เร่งตัวขึ้นเท่าที่เห็นเนี่ยสูงสุดต่อวันของสหรัฐก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 80,000 กว่ารายต่อวันนะคะแต่ช่วงพีคของเขาเขาเคยเจอประมาณ 3-4 แสนรายต่อวันนะคะซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ทางดร.แอนโทนี ฟาวซีเนี่ยเขาก็ยังประเมินว่าความจำเป็นในเรื่องของการล็อกดาวน์นะตอนนี้ยังไม่มีนะคะแต่ว่าก็ยังต้องติดตามตัวสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิดอีกประเด็นหนึ่งที่ดูเป็นบวกของสหรัฐนะคะก็คือทางรัฐบาลของเขาทางวุฒิสภาเนี่ยกำลังเร่งในการสรุปแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะก็คิดว่าน่าจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้คือพยายามเร่งพยายามกันนะคะแต่ว่า ก็ ไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะทางวุฒิสภาเนี่ยเขาก็พยายามจะรีบสรุปตรงนี้ออกมาเพราะว่ามูลค่าของมาตรการในการกระตุ้นครั้งนี้เนี่ยอยู่ในปริมาณที่มากนะคะ1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่ง เป็นวงเงินใหม่ประมาณ 5.5 แสนล้านดอลลาร์นะคะแล้วก็เป็นวงเงินเดิมที่เคยอนุมัติไปแล้วอยู่ที่ 4.5 แสนล้านนะคะเป็นโครงการลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดว่าถ้ามีการเร่งผ่านร่างกฎหมายตัวนี้ออกมาเนี่ยการจ้างงานในสหรัฐเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะถ้ามองด้านบวกเนี่ยก็ภาพที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากเผชิญสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ยก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะแล้วก็ย่อมเป็นบวกต่อเศรษฐกิจโลกเพราะว่าเป็นประเทศมหาอำนาจขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ด้านการส่งออกของไทยก็ยังคงมีความหวังถ้าภาพรวมเศรษฐกิจโลกมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ปัจจัยในเชิงลบที่อาจจะเข้ามารบกวนตลาดได้เป็นระยะนะคะก็คือเรื่องของการปรับนโยบายทางด้านการเงินของเฟดที่ตลาดก็ค่อนข้างมีความกังวลนะคะก็เป็น2ปัจจัยที่จะต้องดูควบคู่กันไปในระหว่างทางตอนนี้นะคะแต่ว่า ก็คิดว่าน่าจะยังไม่เร่งรีบนะคะสำหรับตัวเฟดนะคะก็นักลงทุนก็อาจจะเป็นปัจจัยที่น่าจับตาในระยะต่อไปสำหรับในระยะสั้นนะคะ sentiment การลงทุนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะยังดูมีความจำกัดในด้านบวกนะคะในด้านลบเนี่ยก็อาจจะจำกัดด้วยเช่นกันเพราะว่าลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะก็มองว่าการ selective หุ้นในการเทรดแต่ละวันน่าจะเน้นเรื่องของปัจจัยเฉพาะตัวเป็นหลักนะคะแล้วก็อิงทางด้านหุ้นที่เป็นหุ้นหลบภัยหรือว่าหุ้นที่ได้รับผลกระทบน้อยจากสถานการณ์ของโควิด -19 ในประเทศที่ยังดูค่อนข้างน่ากังวลอยู่นะคะวันนี้เนี่ยเป็นฟิลลิปจัดให้นะคะเราเลือกมา2ตัวนะคะคือ BCPG แล้วก็ตัว Mint นะคะก็ตัวแรกเลยเป็นหุ้นโรงไฟฟ้านะคะตรงนี้ชัดเจนว่าเป็นหุ้นที่ปลอดภัยจากโควิดอาจจะ มีความคึกคักในช่วงนี้เพราะว่าถูก consider ว่าเป็นหุ้นหลบภัยนะคะแล้วก็เรื่องของคาดการณ์งบก็น่าจะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งค่อนข้างดีมากนะคะแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามรายการฟิลลิปจัดให้ของเรานะคะรายละเอียดเนี่ยทางคุณดนัยจะมีชี้แจงแถลงไขให้ทราบเลยนะคะว่าดียังไงดีแค่ไหนนะคะสำหรับ BCPG ที่เราเลือกขึ้นมาเป็นในวันนี้นะคะตัวที่2ที่เลือกเข้ามานะคะจะเป็นตัวมิ้นท์นะคะก็ภาพรวมเนี่ยการฟื้นตัวของทางด้านยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะชัดเจนกว่าทางฝั่งเอเชียของเราแล้วก็ในประเทศของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจโรงแรมของมิ้นท์ที่มี core หลักอยู่ที่ยุโรปเนี่ยก็ได้อานิสงส์ในเชิงบวกตรงนี้ไปด้วยนะคะโรงแรมก็มีการฟื้นตัวขึ้นชัดเจนถ้าเทียบกับไตรมาสแรกที่ผ่านมานะคะ2ดีขึ้น3 4ก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็จะเข้ามาช่วยชดเชยผลกระทบที่เกิดขึ้นจากธุรกิจอาหารในประเทศไทยของเราเองนะคะที่ตอนนี้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่แย่แล้วก็ มีเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์เข้ามาเป็น negative factor นะคะซึ่งเราก็มองว่ามิ้นท์น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีคือมีเรื่องของการกระจายออกไปในฝั่งของยุโรปที่ฟื้นตัวขึ้นได้ดีค่อนข้างชัดเจนนะคะดีในรายละเอียดอย่างไรเช่นเดียวกันนะคะติดตามรายการฟิลลิปจัดให้ช่วง 9:15 น.นะคะโดยคุณดนัยนะคะ ส่วนตัว Technical Pick วันนี้3ตัวนะคะ เดี๋ยวขอโทษทีนะคะในหน้าของสไลด์เนี่ยน่าจะมีการปรับไปนะคะน้องช่วยเอาหน้าสไลด์กลับมาด้วยนะคะ โอเคค่ะTechnical Pick นะคะหุ้น3ตัวของเราในวันนี้เป็น EPG นะคะ Mega แล้วก็ตัว Stark นะคะ
ค่ะก็อัปเดตในส่วนของตัวปตท.สผ.นะคะเมื่อวันศุกร์ก็มีประชุมนักวิเคราะห์นะคะก็พูดถึงทั้งในเรื่องของการปรับประมาณการแล้วก็ในเรื่องของแนวโน้มราคาแล้วก็กลยุทธ์การดำเนินธุรกิจค่ะโดยในไตรมาส โทษนะคะไตรมาส3เนี่ยตัวปริมาณการขายเนี่ยก็จะลดลงนะคะ quarter on quarter นะคะหลักๆก็เป็นผลจากในเรื่องของการหยุดซ่อมโรงแยกแก๊สของปตท.นะคะประมาณสัก26วันนะคะ ค่าตัวเลขปริมาณการขายเนี่ย น่าจะเหลือเพียงประมาณสัก 405 KBOED นะคะ ซึ่งลดลงจาก quarter 2ประมาณ 312 อะไรแถวๆนั้นนะคะ <coughs> โทษนะคะ แต่คาดว่าผลการดำเนินงานเนี่ยก็คงอาจไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะคะจากปัจจัยที่ในเรื่องของราคาขายที่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะตามราคาน้ำมันนะคะ ขณะที่ภาพทั้งปีเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขปริมาณการขายเนี่ยน่าจะดีกว่าที่เคยคาดไว้ก่อนหน้าที่ 405 KBOED นะคะเป็น 412 KBOED นะคะเนื่องจากว่าในปีนี้เองเนี่ยทางสผ.เองเนี่ย ก็มีโครงการโอมาน 61 เข้ามานะคะแล้วก็ซาบา H นะคะที่เริ่มผลิตตั้งแต่ไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะคะราคาเฉลี่ยเนี่ยก็ในภาพของน้ำมันเนี่ยก็ดีขึ้นตามราคาน้ำมันนะคะแต่ราคาแก๊สเนี่ยอาจจะลดลงเล็กน้อยเทียบกับปีที่แล้วนะคะตามการปรับราคาไปช่วงปีก่อนมันก็จะมี lag time เกิดขึ้นนะคะทำให้ราคาขายเฉลี่ยแก๊สลดลงนะคะโดยรวมนะคะแล้วก็ในปีนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าแหล่งใหม่ๆที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นแก๊สด้วยนะคะก็ทำให้ สัดส่วนของตัวการผลิตแก๊สที่เพิ่มขึ้นนะคะ ภาพรวมๆเนี่ย unit cost เนี่ยจะลดลงตามปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่หากว่าในส่วนตัวปริมาณอัตราภาษีจ่ายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากโครงการใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของโอมานเนี่ยก็มีอัตราภาษีจ่ายที่สูงกว่าโครงการเดิมนะคะ กำไรสุทธิในปี 64 เนี่ย ปรับประมาณการเป็น 42,612 ล้านนะคะเพิ่มขึ้น 88% year on year นะคะ ในส่วนของตัวกลยุทธ์การดำเนินของงานของบริษัทเองเนี่ยก็ยังเน้นในธุรกิจผลิตและสำรวจนะคะซึ่งก็หลักๆในแหล่งฐานผลิตหลักของทางสผ.เองเนี่ยก็จะคงไป เน้นไปที่ไทยมาเลพม่าโอมานแล้วก็ UAE นะคะซึ่งอย่างมันเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีข่าวการขายไอตัวแหล่งที่บราซิลออกไปนะคะก็อย่างที่แจ้งว่านะคะว่าก็คืออยากจะเน้นในส่วนตัวที่ทางบริษัทเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็มองเป็นแหล่งที่ดีและมีการเติบโตรองรับในอนาคตด้วยนะคะ อีกทั้งก็ยังมีการหาธุรกิจใหม่ๆมาเสริมนะคะเพื่อกระจายความเสี่ยงแล้วก็โอกาสการลงทุนใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจ IT นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีตัว ARV เข้ามานะก็ ARV เนี่ยหลักๆก็ทำพวกโดรนที่แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเพื่อไปใช้ใน การเพาะปลูกเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องการวางพวก ระบบ เขาเรียกดินฟ้าอากาศนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวการเจาะสำรวจข้างใต้นะคะปัจจุบันเนี่ยก็คือใช้เป็นระบบ IT เพื่อรองรับในส่วนนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็โครงการไฟฟ้านะคะแล้วก็ธุรกิจใหม่ๆนะคะซึ่งคาดว่าทางบริษัทเนี่ยคาดว่าจะเห็นกำไรจากธุรกิจเหล่านี้เนี่ยประมาณสักเป็นคิดเป็น 20% ของกำไรสุทธินะคะแต่ภาพเนี่ยจะค่อนข้างนานนะคะก็ประมาณสัก10ปีข้างหน้านะคะเนื่องจากว่าตัว contribution ใหญ่ๆเนี่ยก็ยังมาจากตัว สำรวจและผลิตนะคะ ซึ่งในปีหน้าเองเนี่ยต้องบอกว่าตัวที่จะมาช่วยตัวเพิ่ม ในแง่ของการผลิตมากขึ้นนะคะก็คือในเรื่องของเอราวัณแล้วก็บงกชนะคะก็คือ G1 G2 นะคะที่ประมูลชนะประมูลมานะคะ แต่ต้องบอกว่าตัวการเข้าพื้นที่ G1 ที่ล่าช้ากว่าแผนที่วางไว้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อปริมาณการผลิตและส่งมอบนะคะก็คือในสัญญาเนี่ย800ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะคะแต่ว่าทางบริษัทเองเนี่ยก็จะเพิ่มในแหล่งอื่นๆทดแทนเข้าไปนะคะอย่างเช่น G2 และก็อาทิตย์นะคะแต่แม้ว่าตัวเลขการส่งมอบเนี่ยอาจจะแบบน้อยกว่าที่ประมาณในสัญญานะคะแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยก็คาดว่าจะไม่มีค่าปรับจากความล่าช้าที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวสผ.เนี่ยก็ระยะสั้นเนี่ยราคาหุ้นอาจจะได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ลดลงนะคะแต่มองว่าหลังโควิดคลี่คลายนะคะ แล้วก็ตัวการดำเนินงานเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวได้นะคะทั้งจากในเรื่องของปริมาณแล้วก็ราคาขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ทางฝ่ายคงคำแนะนำซื้อนะคะปรับราคาพื้นฐานเป็น136บาทค่ะ
ค่ะตัวต่อไปก็เป็น Preview หุ้นแมคโครนะคะเราก็มองว่าแนวโน้มในไตรมาส 2เนี่ยยังมีแรงกดดันจากเรื่องการระบาดของโควิดเข้ามาโดยเฉพาะโควิด การระบาดเนี่ยเป็นวงกว้างขึ้นแม้ผลกระทบด้านการดำเนิน ยังสามารถเปิดดำเนินงานได้เนี่ยแต่เรามองว่า traffic น่าจะลดลงจากความกังวลของผู้บริโภคในการเข้ามาจับจ่ายรวมถึงร้านอาหารที่ปิดตัวเพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ตามโครงการต่างๆที่บริษัทออกมาเพื่อเพิ่มรายได้เช่นพวก Delivery ครัวชุมชนและอื่นๆเนี่ยแล้วก็ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมองว่ายังจะช่วยสนับสนุนนะคะโดยเราคาดยอดขาย ในไตรมาส 2เนี่ยจะลดลง 3.7% Q on Q ขณะที่ Gross Profit Margin เนี่ยลดลงประมาณ 10 บิปมาที่ 10% นะคะทางด้านSG&A ก็ มองว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากยอดขายที่ลดลงนะคะมาที่ 8.2% กำไร 2Q เนี่ยคาดไว้ที่ 1,672 ล้านบาทโตขึ้น 42% year on year จากปีก่อนที่มันมีการล็อกดาวน์ ซึ่งกระทบส่วนของ non food 45 วันนะคะขณะเดียวกันกับถ้าเทียบกับ Q on Q แล้วมองว่าจะลดลง 3.5% กำไรครึ่งปีแรกจะอยู่ที่ 3,406 ล้านบาทบวก 19% year on year ก็คิดเป็นประมาณ 50% ของประมาณการของเราทั้งปีที่ 6,802 ล้านบาทภาพในไตรมาส 3 เนี่ยเรามองการระบาดโควิดที่รุนแรงมากขึ้นและนำสู่การล็อกดาวน์จังหวัดที่เพิ่มขึ้นเนี่ย อาจจะมี ได้รับประโยชน์สำหรับแมคโครบ้างในแง่การกักตุนสินค้า อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในไตรมาส 1 ของปี 63 นะคะ อย่างไรก็ตามไตรมาส 4 เนี่ยมองประโยชน์จาก High Season อาจไม่ชัดเจนเท่านะคะในเรื่องเกี่ยวกับงานเลี้ยงหรืออะไรพวกนี้โดยรวมแล้วเนี่ยมองว่าประมาณการที่เราทำไว้เนี่ยยังอยู่ในวิสัยที่ทำได้นะคะแล้วก็แมคโครถึงแม้ผลกระทบจะมีแต่ถ้าเทียบกับ บริษัทอื่นแล้วมันก็ยังไม่รุนแรงเท่านะคะเราก็คงคำแนะนำซื้อค่ะ
ค่ะ ก็ต่อด้วย AMR Asia นะคะ ซึ่งจะเข้าเทรดวันนี้นะคะ ภาพธุรกิจนะคะ ก็ดำเนินธุรกิจด้านวิศวกรรมออกแบบนะคะ วางระบบเดินรถไฟฟ้าและระบบขนส่งมวลชนสมัยใหม่นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อระบบ IT Solution รวมถึงให้บริการงานดูแลรักษาและซ่อมบำรุงระบบเทคโนโลยีแบบครบวงจรนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ในการขาย IPO นะคะ ก็จะขาย IPO 150 ล้านหุ้นนะคะ ที่ราคา 6.90 บาทนะคะ โดยจะทำการซื้อขายในเซ็ตนะคะ กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT นะคะ โดยเงิน IPO นะคะ จะนำไปใช้ 1 ก็คือพัฒนาธุรกิจด้านระบบขนส่ง และก็ด้านพลังงานนะคะ และเมืองอัจฉริยะ 837.46 ล้านบาทนะคะ 2 เพื่อการวิจัยและพัฒนาด้านการให้บริการและต่อยอดเทคโนโลยี 49.26 ล้านบาท และเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานของบริษัทอีก 98.52 ล้านบาทค่ะสำหรับภาพรวมของกำไรไตรมาส 1 64 นะคะ ก็รายงานกำไรอยู่ที่ 29.5 ล้านนะคะ ก็โตเด่นนะคะ 278% year on year นะคะ หลังได้แรงหนุนจากรายได้การขายและให้บริการนะคะ ที่เพิ่มขึ้น 12% year on year นะคะ หลักๆก็มาจากธุรกิจซื้อมาขายไปที่มีรายได้เติบโตเด่นนะคะ ขณะที่ธุรกิจงานให้บริการเนี่ยที่เป็นงานหลักของรายได้ของบริษัทเนี่ยก็ลดลงนะคะ 9.6% year on year ค่ะ ด้าน gross margin นะคะ ก็โดยรวมมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ จาก 24.7% ในไตรมาส 1 Q63 มาอยู่ที่ 27.8% นะคะ ก็เป็นผลจากการ ลดลงของต้นทุนการดำเนินงานนะคะ ที่มากกว่าการลดลงของรายได้ในธุรกิจงานให้บริการนะคะ ซึ่งก็หนุน gross margin เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือโตโดดเด่นนะคะ 32% นะคะ จากไตรมาส 1 Q63 นะคะ ที่ 24.8% แล้วก็ช่วยชดเชยในส่วนของ gross margin ที่เป็นธุรกิจซื้อมาขายไปที่มีการปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากรายได้การขายส่วนใหญ่เป็นการขายอุปกรณ์และสายไฟฟ้านะสำหรับงานโครงการนะคะ ก็มี gross margin ที่ต่ำกว่าค่ะ สำหรับความเสี่ยงด้านการดำเนินงานนะคะ ก็จะมีในส่วนของการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่แล้วก็ผู้รับเหมารวมไปถึงการประมาณการต้นทุนงานโครงการที่คลาดเคลื่อนนะคะ ด้าน Market Consensus ก็ให้ราคาพื้นฐานไว้อยู่ที่ 7.50 บาทถึง 9.76 บาทค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็เห็นการปรับตัวร่วงลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะตรงนี้เนี่ยลงมาแถวเส้นค่าเฉลี่ย200วันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ได้รับแรงกดดันจากในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะค่าเงินที่ดีดตัวขึ้นมานะคะก็กลับขึ้นมาเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันได้อีกครั้งนะคะเหนือระดับประมาณ92จุดนะคะในส่วนของดอลลาร์อินเด็กซ์ ขณะที่ในเรื่องของรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะ ตัว Core PCE ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ปรับตัวลดลงนะคะ ถ้าเทียบเป็นรายเดือนนะคะ เทียบกับช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ แม้ว่าจะยังขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้ามองในส่วนตัวเลขเทียบเป็นรายปีนะคะ แต่ว่าก็ออกมาน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ ตรงนี้ก็เข้ามาเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำนะคะ ในฐานะที่ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยบริหารในเรื่องของความเสี่ยงของอัตราเงินเฟ้อนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าไปดูในส่วนของแรงเก็งกำไรนะคะ ในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าทองคำนะคะ ของสหรัฐหรือว่าตลาดโคเม็กซ์เองเนี่ยก็ยังเห็นการปรับเพิ่มสถานะในฝั่งรองขึ้นนะคะ ของนักเก็งกำไรนะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเทียบจากสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3,400 สัญญานะคะ แล้วก็เรามองว่าในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยที่น่าจับตาดูกันต่อในคืนนี้ในฝั่งสหรัฐได้แก่เรื่องของตัวเลข ISM Manufacturing นะคะ PMI ก็เป็นตัวเลข ในเรื่องของภาคการผลิต ตรงนี้ก็คาดการณ์ว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดือนก่อนหน้าเองก็คงจะต้องดูว่าจะ เห็นตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยมีการตอบรับในทิศทางที่แข็งค่าขึ้นต่อหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าตัวเลขเนี่ยออกมาแย่กว่าที่คาดการณ์เองก็เป็นไปได้ว่าดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่ชะลอการแข็งค่าขึ้นได้ครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เลยมองว่าราคาทองคำเองเนี่ยหลังจากที่กลับมา บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวออกข้างไปก่อนนะคะ มองกรอบการเคลื่อนไหวนะคะ 1,808 ถึง 1,825 ก่อนนะคะ ทั้งนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนในส่วนของตัว ทองคำ spot เองก็เน้นเป็นการ trading นะคะ ขณะที่ตัว GOU 21 นะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าก็ยังเทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ 2-3 เหรียญได้นะคะ กลยุทธ์การลงทุนเราจึงแนะนำให้เก็งกำไรนะคะ trading ขึ้นขายลงซื้อใน GOU 21 นะคะ กรอบ 1,808 ถึง 1,828 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำค่ะ